บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แล้ววันนี้ประวัติของเรื่องของนบีชูอีบกัน อันนี้มันจะเราแลกมาแล้วนะว่านบีไอ้รอซูลที่เป็นอาหรับมันนะ มันจะมีเสคนหนึ่งคือมุฮัมมัดนะมุฮัมมัดุนวะซอละห์นบีซอละห์ฮูดและกะชูอีบ คราวนี้อัลลอฮ์นั้นส่งนบีชูอีบมาที่เมืองมัดยันชื่อเมืองที่นบีชูอีบไปเป็นรอซูลคือเมืองมัดยัน คราวนี้ก็อัลลอฮ์เล่าในกุรอานก็คลายๆโดยเรื่องก่อนๆอยู่แล้วก็คือคนในเมืองก็เละเทะแล้ว ก็คือหนึ่งก็คือกราบไหว้สิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ สองก็คือ โกงตาฉังกันเป็นยุคของการโกงตาฉัง โกงการฉังการตวงวันนี้นบีชูอีบแกก็เอาคำสั่งของอัลลอฮ์มาหนึ่งก็คือจะต้องเปลี่ยนศาสนาก็คือศาสนาที่กราบไหว้อัลลอฮ์ด้วยกราบไหว้สิ่งอื่นด้วยนั้นมันชิริก อย่างไรเนาะแล้วก็ห้ามไม่ให้มีการตวง โดยการโชว์การตวงหรือว่าโชว์การฉังตากิโล อย่างมาสุดท้ายก็มีการความเห็นแตกต่างกันมากจนกระทั่ง ผัวของนบีชูอีบมันได้แลกกับนบีชูอีบว่ามึงนั้นหรือกับคนที่กลุ่มกลุ่มคนที่เชื่อมึงนี้มีสองทางเหลือคือหนึ่ง ก็คือจะต้องปฏิบัติตามศาสนาของพวกเขา หรือไม่นั้นก็ต้องทุก เอ่อเขาเรียกว่าอัปเปหิ จะมาทุกในรัฐเทศ สองสิ่งให้เหลือแค่นี้ จนกระทั่งมีความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นเนาะ อัลลอฮ์ก็เลยลงคำสั่งอีกแล้วก็ไม่เรื่องราวในกุรอานก็คือลาวสกเพงเนาะแต่ว่ายาวๆและแต่ว่าเนื้อหาตามนี้ จนกระทั่งแกอัลลอฮ์ก็ลงคำสั่งให้เกิด แผ่นดินไหวกัน กันนี้พวกนบีชูอีบนี่ตายทั้งหมดแล้วนะ นกยกเว้นพวกนบีชูอีบแล้วก็คนที่ศรัทธาแต่ว่าและที่รอด คนที่ไม่ศรัทธาก็ ตายเพราะแผ่นดินไหว นะอัลลอฮ์ใช้คำว่า ฟะอาคอซัตฮุมุรรจฟะ แล้วก็แผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นที่พวกเขา นะแล้วก็พวกเขานั้นฟะอัศบะฮูฟีดาริฮิมญาซิมีน ตื่นเช้าขึ้นมาพวกเขาทั้งหมดตายทุกคนนี่ การเราต้องคิดว่าความที่แผ่นดินไหวนั้นไม่ได้ที่คนตายหมดไม่ไม่ใช่ว่าแผ่นไม่ใช่ว่าตึกถล่มนะเนี่ย ก็คืออาจจะว่าบางคนเป็นบ้านธรรมดาแบบนี้ แต่ด้วยความแรงก็เป็นไหวเป็นแผ่นดินไหวยังทำให้คนตายหมดนะ อัลลอฮ์ใช้คำว่าคืออัลลัมยะกุนาฟีฮา เรียกว่านั้นมีคนเต็มเมืองหมดใช่ไหมเนาะสภาพเมืองสภาพเป็นตลาดอะไรแบบนี้ เนาะเพราะมีการลงโทษก็ เหมือนเหมือนว่าเรียกว่าไม่เมื่อเมื่อว่าเรียกว่าไม่เคยมีใครมาก่อนเลย ตายหมดอย่างเงี้ยเพราะทั้งเมือง อันนี้คืออัลลัมยากุนนาฟีฮาสุตตาก็คือคนที่เราคือเนี้ยจะจะเลื่อนนบีชูอีบแล้วก็คนที่ศรัทธากับแกไม่กี่คน นั่นแหละนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราต้องตระหนักกันนี่ว่า คนเราทุกคนเนี่ยเนาะถ้าทำความผิดนะ อัลลอฮ์ไม่ใช่พุทธพุทธเนาะลงโทษใคร ก็ตามตามอำเภอใจแก ไม่ใช่แกไม่ใช่ว่าคนเราอยู่ดีๆ เนาะและแกมันทรายและแกลงโทษไม่ใช่ ทั้งหมดนั้นที่พวกเขาต้องถูกลงโทษหรือไม่กว่าทั้งเราด้วยตัวเราหลอกใช่ไหมจ๊ะ การที่เราต้องประสบชะตากรรมต่างๆที่เป็นเรื่องที่เราไม่ไว้ใจนั้น ลองย้อนลบไปให้ไปเลยดีนะสุดท้ายคือความผิดของเราบางทีเราทำผิด แล้วเราก็ปล่อย เราก็คิดว่าไม่ปลื้อ ใช่ไหมเนาะพอเราเกิด ปัญหาจนกระทั่งเราแก้ไม่ตก เราต้องคิดออกค่ะนี่ แต่บางทีมันกระซ้ายไปใช่แล้ว แต่อัลลอฮ์ว่าแต่ว่าในอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์นั้นแกลงโทษนั้นบิซุลมิฮิมนี่ โดยการที่พวกเขานั้นอาธรรมแต่ว่านั้นสุดท้ายคือเราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการตอบาต เมื่อเราทำความผิดก็เราทุกคนต้องผิดพลาดกันได้ นอตรับได้ที่เมื่อนี้มาที่เราเคยเล่ามาน้อยๆแล้วว่า อิบลิส เนาะแรงกับอัลลอฮ์ว่า ตราบใดก็ตาม ที่มนุษย์ยังมีอารมณ์ มนุษย์เรายังมีอารมณ์ความอยากความต้องการ ตราบนั้นกูโลกได้หมดทุกคน อัลลอฮ์ก็ใช้ตราบใดก็ตามที่มนุษย์เขาอภัย อัลลอฮ์กูก็อภัยให้ตลอดเวลาเหมือนกัน เห็นไหมมันก็เลยเป็นสองฝ่ายติดล่วงกันอยู่กันนี่ อิบลิสบอกว่าตราบใดก็ตามในตัวพวกเราทุกคนมีนัฟซูมีอารมณ์มีความต้องการ แบบมนุษย์นั้น เห็นไหมเนาะเบอร์นั้นมันก็สามารถที่จะลอกทุกคนให้ลงทางได้ อัลลอฮ์ก็ใช้ตราบใดก็ตามที่มนุษย์ทำผิดต่อแกแล้วเขาอภัย เนาะทำผิดแล้วเขาอภัยนะ อัลลอฮ์ว่าทุกทุกทุกครั้งอัลลอฮ์ว่าแกจะอภัยให้ทั้งหมด นั่นแหละมันจะเราเรียกว่า คนคนหนึ่ง ทำผิดทำบาปหมาแค่ไหนก็ตาม ใช่ไหมเนาะยกเว้นชีริกนะ ยกเว้นการเป็นชีริกและตกกาเฟร อันนั้นไม่มีทางตอบาตมีทางเดียวคือเมื่อตกกาเฟรไปแล้วจะต้องกล่าวกาลิมะชาดาตคำอิสลามไม่และคอยตอบาต การที่คนคนหนึ่งตาชีริกและตกกาเฟรจะตอบาตเลยไม่ได้ เพราะตอนนั้นยังเป็นกาเฟรอยู่เลย ก็ต้องเข้าอิสลามมาก่อนกล่าวกาลิมะชาดาตลบมา แล้วคอยตอบาตแต่ท่านนอกจากนั้นกันนี่อัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานบอกว่าไม่มีบาปไหนที่แกไม่สามารถอภัยให้ได้ไม่มีเลย ทุกบาปอภัยให้ได้หมดยกเว้นชีริกนะ เพราะชีริกมันมีเงื่อนไขนี้แหละ ซึ่งเลยก่อน อิสลามเราก็พยายามเน้นให้เห็นว่าคนเราทุกคน แล่งๆตายกันกันนี่ ก็อย่าให้ตายในชีริกเลยกัน นะหมายความว่าถ้าว่าตายในชีริกวัลลอฮุอาลัมเลยไม่มีใครช่วยได้เลย แต่ถ้าคนคนนึงตายในกาลิมะ เห็นไหมตายในกาลิมะนะ แม้ว่าจะมีบาปนักในก็ตาม ยังมีความหวังรอดและก็มีความหวังได้รับการช่วยเหลือ แต่ถ้าว่าตายในการเป็นกาเฟรเราก็ต้องนะอูซุบิลลาฮิมินฮา เราก็ต้องขอคุ้มครองจากอัลลอฮ์อย่างพนัน อย่างไรเนาะถ้าเราไม่ตายในกาเฟรก็ยังมีโอกาสในการได้รับการอภัย และก็หมายว่ามันจะมีว่าบาปที่หนึ่งคือการชีริกนะ คนคนหนึ่งชีริกนั้นมันคือบาปใหญ่สุดเลย รองลงมาที่สองคือคนคนหนึ่งทำผิดทำบาป แล้วเข้าใจเอาเองว่าอัลลอฮ์ไม่อภัยให้หมดหวังจากการเมตตาของอัลลอฮ์อันดับสองนะความใหญ่ของบาปนะ อย่างว่านะเพราะอะไรเพราะว่าเพียงแต่ว่าการหมดหวังจากอัลลอฮ์เป็นอย่างใหญ่มากคราวนี้เราทุกคนจะต้องมีความหวังเสมอ พึ่งพาต่ออัลลอฮ์เสมอและก็พึ่งพิงต่อแกเสมอเดี๋ยวเราก็อธิบายเนาะ คืนนี้คำยี่สิบเอ็ดอย่างว่าเนาะก็ อัลลอฮ์ว่าใครไม่ใช่นบีบอกว่าใครได้มาตะเราะเวห์ในคืนนี้ อัลลอฮ์จะสร้างบ้านหลังหนึ่งที่ทำมาจากนูร นูรคือทำมาจากรัศมีเนาะให้ไว้หลังหนึ่งในสวรรค์ คืนนี้ใครได้มาคืนนี้นะอ่าได้ อัลลอฮ์ได้สร้างสวรรค์ไว้หลังหนึ่งที่ทำมาจากรัศมีคำว่าอาจจะว่าแสงแบบนี้ใช่ไหมเนาะ อ่าก็ได้บ้านหลังหนึ่งในสวรรค์ ในการคืนนี้นั้น เนาะถ้าใครมีกำลังก็เริ่มได้เลยคืนนี้ บารขาดตาและสุฮุรสุฮุรก็คือยกขึ้น อย่างว่าอาจจะเออตะฮัจญุด อย่างว่าเนาะหรือว่าวิเตร ถ้าคนได้ติดโกโดกับโกโดพร้อมโดยสุนัตตะฮัจญุด ถ้าขยันก็สิบรอกะอาต ถ้าขี้คลานก็ซ้อมก็ได้ อย่างว่าเนาะ ถ้าสัตว์แล้วก็ให้สุนัตวิเตรเช่นเดียวกันถ้าสมมติตะขาดมายังก็ให้โกโดพร้อมโดยสุนัตวิเตร เนาะถ้าขยันก็สิบเอ็ดรอกะอาตมากสุด ถ้าขี้คลานก็สัก รอกะอาตเดียวก็ได้ อ่าตะฮัจญุดซอง มามาครับได้ไหมตะฮัจญุดซองวิเตรหนึ่งตอนนั้น ข้าพเจ้ามายังคำนี้คือข้าพเจ้ามายังโกโดแต่โกโดไม่ได้กันนี้โกโดซูโบก็ไม่ได้นะเพราะมันนุโซกันนี้อันอันเดียว ไม่ได้กันนี้มันต้องมันต้องโกโดบักเล็กบอกแล้วต้องให้ได้สามกันนี่เพราะว่าวิเตรหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด เนาะนั่นคือมักสุดแหละสิบเอ็ด กันนี้ตะฮัจญุดสิบอย่างว่าเนาะวิเตรสิบเอ็ด แต่ถ้าเราจริงอย่างว่า แล้วก็ในคืนนี้แหละเราจีข้อและก็ควรข้อเสียเพราะว่ามันที่ได้มีว่าพวกสู้จงคนห้า คืนไลตุลกอดาในคืนเขคือยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า อันนั้นก็คืนนี้ในในคืนต่อไปนี้ ท่านี้สมมติว่าเรายกขึ้นทุกคืนเราข้อทุกคืน เราอิบาดาตทุกคืน คือไม่ต้องมันมันต้องตรงเพื่อคืนนั้น ก็คือถ้ามันไปตรงในคืนนั้นเราจะได้สิ่งนั้นทวีคูณเป็นดีว่าทำหนึ่งพันเดือน ถ้าเรามายังตาสุนัตตะฮัจญุด นอนในคืนตรงกับคืนและตุกดา ที่เรามายังตะฮัจญุดสิบรอกอะห์นั้นดีว่าเรามายังหนึ่งพันเดือน เห็นไหมเนาะ เห็นไหมก็อะไรแต่กันนี่เราจะซอดะกอ แต่ซอดะกอไม่ได้มารู้ว่าใครรับอะไรตะคืน ที่ซอดะกอเนี่ยปีสักสองอันไม่ได้เลยไปรับอะไรวันนั้น แต่หมายถึงว่าเอาละการซิกเกตการมายังสุนัตการกอดอแต่ไม่ใช่ว่ากอดอไปได้พันปีไม่ไอ้พันเดือนไม่ใช่นะหมายถึงในคืนนั้นการกอดอหนึ่งมันจะทวีพ้นบุญนะ เนาะได้ดีว่าพันเดือน อย่างว่าเนาะก็เลยแต่กันนี่ แต่ถ้าต้องการให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกันนี่ต้องการได้แต่ซึกคืนกันนี่ก็คือเหนี่ยวเว้นเหนี่ยเฉพาะคำเขกันนี่เอาคำโขด้วยเพราะว่า เขาก็มีหลักฐานรายงานว่าบางที่คำเหยียบเซ่บางคนเขาเคยได้คำเหยียบเซ่ก็มี เพราะมันไม่แน่นอนไหมมันจะไม่แน่นอนแต่ว่าเอาละนบีบอกให้คนหน้าคำเข แต่ว่าเดี๋ยวแรกมาว่ามันผมจะคนหน้าจะบอกคำเหยียบเจ็ดเดี๋ยวเขาจะคืน วัลลอฮุอาลัม